จากการบริหารราชการภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่มุ่งมั่นสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อประชาชน โดยมุ่งหวังให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร ให้มีรายได้อย่างมั่นคง ภาคการเกษตรไทยมีความแข็งแกร่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลด้านการเกษตร ที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปสู่การปฏิบัติให้เป็นผลสำเร็จ ล่าสุดข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์การส่งออกกลุ่มสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูปของไทย ไปยังกลุ่มประเทศคู่ค้า เอฟ ที เอ ที่เป็นตลาดส่งออกของไทย มีศักยภาพขยายตัวได้ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการส่งออกสินค้าเกษตรไปยังกลุ่มประเทศคู่ค้า เอฟ ที เอ ขยายตัว สี่เปอร์เซ็นต์ ที่มูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นสัดส่วน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกสินค้าเกษตรทั้งหมด โดยสินค้าภาคการเกษตรของไทยเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนและเป็นอันดับเจ็ดของโลก ซึ่งสินค้าเกษตรอันดับหนึ่งได้แก่ข้าว ซึ่งพบว่าขยายตัวมากถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้เปิดเผยว่า ดัชนีราคาสินค้าเกษตรที่เกษตรกรขายได้ที่ไร่นา ณ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์สอง เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดห้าสอง จากเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสินค้าเกษตรที่ปรับราคาสูงขึ้นคือราคาข้าวนาปลังที่กำลังออกสู่ตลาดขณะนี้ มีราคาสูงสุดโดยราคาข้าวเปลือกเกี่ยวสดจำหน่ายราคา หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ส่วนข้าวแห้งราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ถือว่าราคาสูงสุดในรอบ สิบ ปี
อ่านี่คือนาที่ ผมได้เช้านะครับเป็นพื้นพื้นนาที่ผมเช้าทำนาในปีนี้นะครับ และซึ่งนะ ตอนนี้นะครับทาง รัฐบาลได้ช่วยเหลือว่ามีราคาข้าวทำให้ราคาข้าวนะดีขึ้นในปีนี้นะครับซึ่งผมก็ขอขอบคุณรัฐบาลมากๆนะครับ
นอกจากนั้นแล้วยังเกิดปรากฏการณ์สร้างความตกตะลึงให้กับพี่น้องชาวสวนยาง เนื่องจากในขณะนี้ราคายางพาราปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกัน โดยราคายางพาราในประเทศปรับตัวสูงขึ้น พุ่งทะลุ เก้าสิบ บาท ซึ่งราคาซื้อขายแผ่นยางรมควันราคาอยู่ที่ เก้าสิบ บาท เก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ถือเป็นราคาสูงสุดในรอบ เจ็ด ปี โดยปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าจะยังคงอยู่ในทิศทางแนวโน้มขาขึ้นต่อไปซึ่งก่อนที่รัฐบาลจะเข้ามาบริหารประเทศ ได้ประกาศไว้ว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร สาม เท่าภายใน สี่ ปีอีกด้วย ทั้งหมดนี้สามารถตอบคำถามได้ว่า รัฐบาลนี้ทำเพื่อใคร ถ้าไม่ใช่ทำเพื่อประชาชน
เมื่อก่อนหน้านี้รู้สึกชาวบ้านเนี่ยรู้สึกว่ามันจะย่ำแย่หน่อยในเรื่องการประกอบอาชีพ แต่มายุคปัจจุบันนี้ หลังจากมีรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมา ชาวบ้านรู้สึกลืมตาอ้าปาก และก็รู้สึกขอบคุณรัฐบาลเป็นอย่างยิ่ง และอยากจะให้ ทำให้สินค้าทุกตัวของเกษตรกร สินค้าการเกษตรดีขึ้นทุกอย่าง ทุกสไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน ทุกภาคอยากจะให้รัฐบาลได้ดำเนินการตรงนี้ให้ ทำให้ เกษตรกรอยู่ดีกินดีครับ